โอ้มันดีดีผักไรสัน
ม้วนใส่เลยพี่น้อง
กินกับแหนมเนาะกินกับอันเนี้ยก็เขาเอิ้นเนี้ยก็
ยำแหนมยำแหนม
ยำเหนียมยำเหนียม
ยำผักยำ
นี่ครับ
เออบอกยับบอกเมียงเมียงเมียง
อืม
อันเมียง
ก็ผักอันนี้กินหลายบ่ดีเด้ ห้ามกินหลาย
เป็นโรคไตตัว
เออ
โดยเฉพาะ
เดี๋ยวมากำไง ว่าฟ้าเขากับบ้านเหรอ
ว่ามันเห็นว่าต้นผักกาดหินมันมัน
ประกาศหิน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อเช้าผมไปลงมุ้งดักกุ้งไว้ครับ สี่หลังพี่น้อง มื้อนี้ผมจะมายามเมืองช่วงช่วงบ่ายสี่โมงแลง ว่าจะพ่อได้ก้อยบ่ครับพี่น้อง ไม้น้ำคลองรถ นี่ครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นน้ำกันครับ ว่าพ่อได้ให้ทีมงานได้ก้อยบ่ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับพี่น้อง มึงหลังแรกครับพี่น้อง โอ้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  หินบาด โอ้ย เต็มปูรูเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย กุ้งอ้อยต้อยพี่น้องเบิ่งเนี่ย ปาด เขาคักเขาเนี่ยแต่ว่า โอเคครับเดี๋ยวขึ้นโคก่อน ขากล่องห้างครับ เบิ่งเนี่ยครับ นี่จะกุ้งอ้อยต้อยครับเดี๋ยวไปลุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังที่สองหลังนี้น้ำลึกเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย หลังให้ไหลเด้อหลังนี่ ผมว่ายามเว้นเนี่ยกุ้งมันสิอยู่น้ำลึกครับ โอ้ ทั้งนอกทั้งในเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย งามเลยครับงามเลยกุ้งต้มงามเลย เก็บคนครับ มาด งามครับพี่น้องเอ้ย อู้พี่น้อง มันหมานครับมันหมาน ไปลุ้นต่อครับ มาลุ้นหลังนี่มั้งครับน้ำลึก โอ้ พี่น้องเอ้ยพูด บ่ผิดหวังอีหลีวะ พูดพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ ยังอีกหลังหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวหลังนี้ขึ้นไปไว้ก่อน หลังที่สี่ หลังที่สี่ครับพี่น้อง โอ้ กุ้งหอยต่อยพี่น้องหลังนี้ป๊อด พี่น้องมึงติละ โอ้ เก็บกันครับพี่น้องไปขึ้นเทิง ขึ้นบ้านครับ เบิ่งพี่น้อง กุ้งสดๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ป๊อด มากุ้งไปก่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ครับ กุ้งใหม่ๆสดๆเลย อุ่น โอ้ย ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปให้ทีมงานเฮ็ดกินครับ กุ้งสดๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวจะตายก่อน ไปครับเจอกันครับ หอดมองแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ลุงจัดการ ให้เปิดดู ขายไปหกสิบบาทมาหัน
ว่า
เอาเอาเอาถังไปนี่ละ ไว้หน่อยด้วยนี่ อันนี้แก้เสื้อมัน อันยกถังไปเลย เดี๋ยวมือไม่ค่อยเอามาขึ้นค่อย นะ เดี๋ยวลุงจัดการครับพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันญี่ปุ่นกันละ เพิ่นออกมาพอดีว่างั้นนะ
เจอด้วย
มาแล้วครับก้อยกุ้งแล้วแล้วว่าสั่น ใส่เบิ่งเบิ่ง
มีหอดลูกโดด
ป๊าดพี่น้อง
ทำทาตักลูกโดดใช้ซ้อนให้มันแข็ง
เบิ่งอย่า ขาดเข้มบ่วะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ขาดขาดความอร่อยเดี๋ยว
ขาดน้ำปลาบ่
เดี๋ยวเขาเนี่ยปัว
ฮะ
เจ้าบอกว่าเขาเนี่ยผมสุรสสุรสยังผมบ่ได้มาตักก็เดี๋ยว
อืม
ยายว่าผู้ดีผู้ดีก็
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับนี่ ฝีมือลุงศิลป์คือเก่า
ไม่น่ากินกับสลัดเนี่ยกับอันโหระพาก็จังหอมเย็นๆมาตลอด
โอ้มีปลาหน่อยตัวนี้ ขายหกสิบบาทยังมากันบ่ขายกินบ่เบิดนะคอมันหลายโพด
ตัวว่าได้กินจะคนมือนั่นน่ะ
ย้ายก็หลายเติบอยู่
ไปหอดหอพัก
อืม
ได้กินอีกมาหน่อยได้น่ะนะ
ย้ายไปไว้เนื้อย้ายมา
ปลากระมัด
เพิ่นว่าสิขึ้นให้มันมันนี่ล่ะแล้วกระปุกเพิ่นให้กับช้อนเพิ่นนะ ย้ายมาหัวกระปุกคู่
คำยังไงบ้างลุง
ฮะ
โอ้น้องไปอยู่เดี๋ยวเรามา
คำยังไงพี่น้องบ้างมั้ง
เอ้ยก้อยกุ้งกัน
มันบ่ได้อยู่ไกลอยู่หอน่ะเนี่ย
เออ
มันหังบ่ได้ขึ้นไปน้ำเขา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ห้องใส่มือแรกมันต้องไป
โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อครับก้อยกุ้งน้ำกันครับ
ก้อยกุ้งเค็ม
อืม
มันบ่ได้ไปฮอดในปรึกษาในบ้านผมเนี่ย มันอยู่นี่เอง
สุดยอดเลย
กูจอดเลยวะ
ดูดในบักกวาดกันยังนะ ลุยกับควายเลยทุบหลัง
อืม
แล้วบีบหลังกันเนี่ยทุบหลังกันบีบ
บ่เนี่ย สิ่งเหลียวจะเฮาไหม
โอ้ยจนได้เขาลงไปเอาไห้เมื่อกี้เนี่ย
เอาความ
มันใหญ่แห้งบ่
บอกมาลงเอา
เออ
เฮ้ยลุง
ความเบ็ดให้
ใหญ่ <laughs> มันใหญ่แห้งบ่เขาลงไปเอา <laughs> มือครับก็ครับดีขนาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ เอฟ ซี พี่น้องมากินก้อยกุ้งน้ำกันกับทีมงานนะ
นี่ครับอาชีพนั่น
มือครับอาชีพ
เมื่อหนึ่ง
ที่เหลือก็ขายไปน้ำแน่ครับ เออขายไปน้ำแน่เพิ่นขอซื้อก็ให้เพิ่นไป แบ่งกันกินไปครับ โอ้ได้พักมาแล้วพี่น้องเบิ้งได้พักยังเนี่ย
หลายพัก
เบิ้ง โอ้ของมันของแท้ตัวนี้ พักไรสารตัวนี้
ไปสาร ปลูกเอง
โอ้มันธรรมดา ปัด นี่ของแท้พักไอเลือด นี่แหละกินแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาอย่าไปซีเรียส
จากเห็นความมัน
เออบ่ต้องอิหยังมากมาย นี่แหละของแท้ ตะเว้นก็คำคอยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็ทางรถไฟ เออ
จ้าง
อากาศก็เย็นแล้วอยู่เมืองนอกเมืองหน้าคิดฮอดบ้านเฮา
ไปกินเลย
พี่น้องเอ้ยหากินหาอยากไปสั่นติ ครับมาคนอีสานเฮาผุ่นงมหอยทางผุ่นก็มีครับ ทางผุ่นพ่อลูกงมหอย กันบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาพัดถิ่นมา ได้กินก้อยกุ้งถือว่าประเสริฐแห้งเลย ตกปลาอยู่สามเดือนแล้วบ่ทันได้กิน <laughs> ตกปลาสามเดือนแล้วบ่ทันได้เผาปลาอีลุงมา <laughs>
ปลาระยะนี้ว่ากิน
กี่เมียงเมื่อละบ่ยังว่าตกปลาสามเดือนแล้วบ่ทันได้กินอยู่
เอา
วิ่งเข้ากัน
ให้อาจารย์ใหญ่แน่น
ฮะ เดี๋ยวไอ้ ลิ้น เราไปให้
อะไรเพราะว่าเราไปรับจำ
เอา มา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 
ผักมันงามในม้วนผักมันจะมัน
ม่วนพักให้พี่น้องเบิ่งมื้อจะค่ำนี่ คุณ นี่ของแท้
แปนเอิดเติดอันอยู่อันทางเขาเฮือนหม่องทางนกทางกงไม้อัน
เอ้ ยเอา
อ่าผักอีเหลือเนาะ
ผักเลิศงามนี่ไหลสารเป็นจังซี่ล่ะ
ออมสนองหัวเนาะ
เบิดเมือง
ประกาศ
เสียปัญญัง
อ๋อ อ๋อใช่หัวเนาะปัว
อืม
เอ้ย
หันละบุรพากระไดกับพักสลัดเนี่ยลาน ผักกาด
มาตาเสียไป
อืม
ใส่หนึ่งเสียบ
บุกหอยหน่อย
ใส่แกงบักหอย
อืม
อ้อมบักหอยกับบันอ้อมหม่ามเสียบ
ครูบา บุกหอยปักแหงกแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าจะมาแจกทัว
<laughs> โอ้ยมาแต่แซ่บแล้วก้อยกุ้งนี่กุ้งสดๆเนาะ
ผักกาดม้วนใช้เป็นหยังนั่น
เออ
อืมผักอีเหลือมันมันเหรอ
ไร่สาร
ของไร้สารทั้งนั้นเนาะ ซิมเบิ่ง ผักใหม่เบิ่ง
ลองเมืองผักกาด
ใบนางเลิศ
เป็นดอก
อันนี้ผักนางเลิศไร้สารมันบ่นี่
เออไร่สาร
โอ้มันดีดีผักไรสัน
ม่วนใส่เลยพี่น้อง
กินกับแหนมเนาะกินกับอันเนี้ยก็เขาเอิ้นเนี้ยก็
ยำแหนมยำแหนม
ยำเหนียมยำเหนียม
ยำเขายำ
นี่ครับ
เออบอกกับเมียงเมียงเมียง
อืม
อันเมียง
ก็พักอันนี้กินหลายบ่ดีเด้ ก็ห้ามกินหลาย
เป็นโรคไตตัว
เออ
โดยเฉพาะไอ้เนี่ยห้ามกินหลาย
ต้นบัวละพาอยู่หันกับอัน
กินกินซ้ำน้อยนี่เป็นยาถ้ากินหลายนี่เป็นโทษ
ผักสะระแหน่ ผักกาดนะ ผักกาดตัดจากต้นสดๆด้วยนะ
พระนเลิศนะ
ผักเออเลิศนี่อันผักอันนั้นเนี่ย
พระนเลิศบอกกินหลายเป็นไตบ่
ว่าท่านแพ้เป็นมันพบเป็นโรคไต
ผักกาดย้ายตัดหันโอ้แดงตัดจังเดียว
นี่มันเป็นยังไง
ปาดว่า เป็นดีเสียไว้เอากินดอกมันเนี่ยดอกกำลังเป็นดอก หัวปลูกหัวควรนี่ไง
อืมผักกระแยะก็มีตัวนี้
เอออย่างเงี้ยพักกันบัวละพากับมีนะหัน
นี่
เด็ดมากำไงอย่างเงี้ย บัวละพาเขากับบ้านเอา
ว่ามันเห็นว่าต้นผักกาดหินมันจังไง
ผักกาดหิน
มันหินบ่ล่ะลุง
บ่หินหรอก
ฮะ
บ่หิน
หินบ่
บ่หินบ่หิน
ว่าก็เห็นจำมันหลามมาท่านต้นไง
นี่ครับพี่น้อง
ต้นน้อยๆนึง
อืม ผักไรสารเนาะ
อืม แต่ว่าได้ฉีดยาได้ข่อยหดเปิดน้ำประปาหดเด้ เขาว่าเขาบ่น้ำสาหดบ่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 งามสิกูด เปิดเพิ่นบางอันน้ำสาหดมันหาเพิ่นบ่ขึ้น
อืม
เอาเฮาอันน้ำประปาหดมันสาดขึ้นใบบ่เคอบ่เคอยู่บ่ งาม โอ้ของลุงคืองามแท้อันเนียนบ่งั้น ผักลุง บง วันเดียวกันของลุงคืองามแท้ผมยังไปแหย่อยู่ <laughs> แหย่ได้คนหนึ่งประหยัดประปาคนหนึ่งก็น้ำคลอง คนหนึ่งก็น้ำประปา ข้อยก็เสียค่าน้ำเดือนละหกร้อย หดผักเนี่ย <laughs> เปิดแต่บัวก็สีดเอา ใส่ปุ๋ยบ่นะบ่บ่มีปุ๋ยเด้อเขาบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้น้อยซื้อก็บ่ซื้อมาให้มื้อนี้ก็บ่ซื้อมาให้ไปตลาด ใส่ปุ๋ยให้สัตว์ มันสิงาม
อืม คำแล้วพี่น้อง ตะเวนคำคอยแล้ว
ว่าซุมื้อนี้ <coughs> ก็ ใครไปหาเอาบ่ค่อยได้ต้องต้องซื้อเอาได้อยู่ <coughs> มีขายอยู่
บ่ตอดเลยบ่ลุง
มันมาเลี้ยงเลยเด้ ทางแหวนกลับมาเลี้ยงเลยเด้ กลับทางแถวมันไหน ติดแถวมันขึ้น
เออจอเอามาเนี่ยเปิดเอา บ่เผามันเผาตายเด้
เออมันมาภูเขามันก็มาเลี้ยง
บ้านเฮามีแต่เผาเนาะเล่นเบิด
ว่าปีใหม่
ไปแล้วบ่พอลูกงมหอยนี่ คำแล้วพี่น้อง
ไม่ได้เปิดอะไรเขาที่เรียนขาดเพิ่งไว้ แล้วก็กอไหมก็ เปิดแล้วก็ขาดเส้นไว้มันกอไหมก็
บรรยากาศยามแลงครับ เสียงนกเสียงกา
โอ้หลายคักแต่มันปูต่ำๆเนาะ
บรรยากาศดีครับ มื้อนี้คือสิบ่มียุงเนาะ
ไว้บ่ทันได้คำ
บ่
อยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ตรงนี้เลยนะ
เห็นบ่เมื่อคืนน่ะ นึกมา
เขาเนาะ
น้องน้องไปทายเดี๋ยวมันออกมายุ่งมัน
เออ
เราใส่ถุงปุ๋ยมา ว่าไม่เขาได้คนหนึ่ง ตัวนี้ ก็
มัน ไปกินคนไฟกับพ่อกัน เขามีสูตรเด้
คลิปนี้ศิลาพี่น้องไปย้อน ขี่ตะเวนแดงๆนี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง
ก้อยบ่
ฝากติดตามคือเก่า อีสานนะครับไปแล้วครับคลิปนี้ คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
แซ่บไป